ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
เบนไวท์เอ้ยได้พรีเมียร์ลีกนะเว้ย ได้พรีเมียร์ลีกถือว่า rate ดีแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยไม่ใช่พรีเมียร์ลีกไอ้สัตว์บูเบนบ่อย ขอบคุณครับ มีอีกซองปะบางคนมีสองซองอะดาร์คคอน มาวะ ยูไนเต็ดสเตทอาร์บีเซอร์จิโนเดสเออ ขอบคุณครับ มดดิดมีอยู่จริงหรือเปล่า อังกฤษ CD เฮ้ยดีแค่ไลท์เฉียบ ขอบคุณครับ จัดไปครับจิม มาวะ โอ้โหเอกวาดอร์ซินเตอร์แบ็กหินคาปิไอ้เหี้ยได้อยู่ปะวะหินคาปิ ไอ้เหี้ยพอดีคำไหมหินคาปิครับ มาวะ โคลัมเบียเอที ไอเฮอร์นันเดสไอ้เหี้ยขอบคุณครับ เฮอร์นันเดส กีตาร์ขีมูจี้ มาวะ ฝรั่งเศส CDM ใครวะ เฮ้ยกองเต้เฮียเฮ้ย rate ดีครับ rate ดีเฮียเฮ้ยแพ็ค rate ดีครับไอ้เฮียกองเต้ครับ rate ดีครับ rate ดีเฮียขอบคุณครับ ไอ้เฮีย rate ดีว่ะ ไอ้เหี้ย ตัวละ500,000 rate ดีครับไอ้เฮียขอบคุณครับ สโลวาเกียเซนเตอร์ใครวะ ไอ้นี่วะไอ้ฮุกไอ้ชื่อเฮียอะไรนะ ฮุกชค่าเฮียอะไรอะขางสโคไอ้เฮีย ดูดีกว่าวันพิษอีก <laughs> ขอบคุณครับ 50K อ่ะไอ้เฮียขอโทษครับ โคตรมั่วเลย มาครับ มา19เซอร์จิโน ใครไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือ อย่า wherever ขอบคุณครับ มาวะ มาวะ อาร์เจนตินา CB โรเมโรปะโอซาเมนดี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับซาเมนดี้ขอบคุณครับมาหน่อยเว้ย มาวะ นอร์เวย์ ST ชื่อเฮียอะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับเถอแลนด์นี้คู่แข่งฮาแลนด์ขอบคุณครับ มาวะ ฝรั่งเศส LM เฮ้ยแม็กซิมเหรอเอ้ยโอเค เฮ้ยแพ็คดูไม่แย่เหมือนกันนะ เฮ้ยได้ตัวมีราคา2ตัวแล้วนะครับ เฮ้ยแพ็คก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะเอาจริง ก็ดูไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น 50,000 เองครับ ขอบคุณครับผมครับ เฮ้ยโอเคอยู่นะ มาวะ อุรุกวัยจิกมูสเลียล่า ขอบคุณครับ มูสเลียล่าขอบคุณครับ เยอะเลยกู เย็บ ขอบคุณครับ มาวะ โคลัมเบียเฮอร์นันเดส อาทิตย์นี้ตัวยังน้อยเฮียเดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่งมีพวกเฮียนี่มาอีกเพียบครับ ขอบคุณครับเฮอร์นันเดสเฮียแต่ใส่เสื้อเชลซี เดนมาร์ก RW โอ้โหไอ้เหี้ยตัว เดเยอร์เฮียขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จัดไปแดปเปอร์ สเปนว่ะ ST ใครวะ โอ้โห มูจิกะ ขอบคุณครับ อันนี้151คอย มาวะ โอ้โหเอสตูปีนัง เอสตูปีนังเฮีย อังกฤษ ST วัดกิน วัดกิน ขอบคุณครับ เบนไว้เหรอ บูเบนหมอย ขอบคุณครับ บูเบนหมอยเฮ้ยขอบคุณครับ ลุยรถ สเปนมูจิกะเอือ มูจิกะเอือ ขอบคุณครับลาฟ้ามูจิกะ มาวะ โปรตุเกสว่ะ CF เออเฮียกูจำชื่อแม่งไม่ได้แล้วแต่รู้ว่ากระโปงครับ ครับดาวิดคอตเตอร์ ขอตัวสักล้านสองล้านหน่อยดิ ให้เด็กมันดู อังกฤษ CB กูว่าตัวเดิมบูเปิดได้สองอัน อันไหนก็ได้ครับ โคลัมเบีย CAM เอ้ยใครวะ อ๋อตัวหญิง สันโตดนะเฮีย อีกต้องไปอีกต้อง จัดไปครับ อ๋อสโลวาเกีย CB ไอ อะไรนะหันโกะ 50K เหี้ยขอบคุณครับ หันโกะเฮีย stat เหมือนวันบิทเลยว่าหันโกะเฮียขอบคุณครับ stat เดียวอะฮะวันบิทเลยครับหันโกะ ลุยโลด มาวะ อาร์เจนตินา CB โอจาเมนดี้เอื้อ ขอบคุณครับ โอจาเมนดี้เอื้อขอบคุณ มาว่าเกือบหลับแต่กลับมาไม่ได้ยูไนเต็ดสเตทกูเอื้อรอเลยเอื้อ ซ้ำได้เยี่ยแหว อังกฤษเฮ้ย ไอ้เฮียกูนึกว่าลีเซ่ดิวสบูรี่ฮอยเฮีย เอาไอ้เฮีย มึงไม่รอกูหน่อยเหรอ ฝรั่งเศสเซนเตอร์แบ็กเฮ้ยสาลีบาเฮีย เอาเฮียอะไรแม่งเปิดแพ็คเฮียอะไรของมันได้สาลีบาเนี่ย เอา แล้วแม่ง skip ข้ามไปเลยนะเหมือนแบบไอ้เหี้ยแบบไม่แม่งไม่มีความหมายอะ มึงเตรียมได้เถอแลนไปเลยครับไอ้อะไรวะ ไอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไอ้เหี้ยได้สาลีบาคุ้มเลยเหี้ย แบบไม่มีความหมายอะกู skip ข้าม มาวะ เฮ้ยแสมเคอะเหรอเฮ้ยไม่แตกไม่แตกแสมเคอะแพงอยู่ครับตัว500,000นะแสมเคอะไอ้เหี้ยถึงปะวะน่าจะถึงแหละ แพงอยู่แสมเคอะเรทดีครับเรทดี เยอรมัน ST โอ้โห GG รอเลยครับตัวชื่อเฮียไม่รู้แต่ GG รอได้เลยครับ B แต่แสมก็โอเคนะ ฝรั่งเศสว่ะ LW มาลาดไอ้เหี้ยมาลาดแสนหนึ่งมั้งมาลาดน่าจะพอดีคำปะ มาลาดครับ เหมือนจะพอดีคำนะ มาลาด ไม่แน่ใจ วาซาบิพิตาชิโอจัดไปครับ วาซาบิพิตาชิโอ อังกฤษ CDM เฉียบ ได้เฉียบขอบคุณครับ เฮ้ยโปรตุเกส LW เอ้ยนานี่เหรอเอ้ยไม่แย่ไม่แย่ครับ ไม่แย่ไม่แย่นานี่พอโอเคอยู่นานี่ครับ พาไปวัดไปวาไปวัดสายตาประกอบแว่นได้ครับนานี่ สเปนมูจิ ไอเฮียเมริโนนึกว่าโรดดิไอเฮีย เอสตูปีนัง เอสตูปีนัง เอสตูปีนังขอบคุณครับผม ไอเฮียเลนดีไอเฮียรูปเมื่อกี้ของจริงครับไอเฮียรูปเทพด้วยว่ะไอเฮียเฮ้ยอัญเชิญไอสัตว์ไอเฮียไอเฮียเอาหลวงพ่อตัวเมื่อกี้มาไหว้ดิ ไอเฮีย ไอเฮียหลวงพ่อตัวเมื่อกี้แม่งของจริงว่ะไอ แล้วฟอนต์อย่างเฮียฟอนต์ มึงไม่มีฟอนต์อื่นแล้วเหรอวะไอ้ มึงไม่มีฟอนต์อื่นแล้วเหรอไอ้ จัดไปครับ อ๋อบีจุดจุดจุด เฮ้ย ใครวะ อ๋อกูดุดไอ้เหี้ยกูดุดครับ ก็พอได้นะกูดุดครับกลางๆครับกลางๆผมว่าไม่แตกผมว่าไม่แตก แต่ว่าแพงหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่แตกครับไม่แตกไม่แตกกูดุด โคลัมเบียเฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดสขอบคุณครับ พลิกเต็บยิงแหลงขอบคุณครับ โอเคเปิดแล้วเบนไว้27,000 มาวะ โอ้โหเฮียบ้านซ้ายเฮียขอบคุณครับผม บ้านซ้าย บ้านซ้าย พอพระสายค้างมาวะ เยอรมนี RW กูจำไม่ได้ว่าตัวที่อะไรแต่กูรู้ว่า เอาเบอร์ จัดไปครับ อีกซองหนึ่งจัดไป อังกฤษ GK ขีดติ้ง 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 มัวโคเต้โคเต้ดิ ฝรั่งเศสว่ะ CB สาลิบาเหรอเอ้ยเฮียเกมพระเลดดีครับเลดดีเฮีย เลดดีครับไอ้เหี้ยอีกซองหนึ่งอีกซองหนึ่งเอาวันได้ไป เฮ้ย เฮ้ย เค นอร์เวย์ว่ะเถอแลนด์ เถอแลนด์นี่เฮีย ฮาแลนด์มันไม่คิดจะออกครับมันจะออกแต่เถอแลนด์นี่แหละไอ้เฮียขอบคุณครับ เถอ มาวะ เนเธอร์แลนด์ CB สีขาววันนี้จัสเต้ครับไอ้เหี้ย จัสเต้มีความเร็วไอ้เหี้ย มีควิกเต็ปด้วยนะ จัดไปครับ อาร์เซนอล19ทีได้ครับ อาร์เซนอล19 TH อังกฤษ CDM เฉียบ เฉียบ ตัวตึงครับเฉียบตัวตึง ลุยโลดครับ เอาวะ J จุดจุดจุด United States เอื้อ wherever เอื้อ ขอบคุณครับ wherever ขอบคุณครับ เอาวะ อังกฤษ CB ลูเบนหมอย บูเบนหมอย อีกซองหนึ่ง เอาหน่อยเว้ย อังกฤษ CM ไอ ดิวสบูรี่ฮอนนี่ ดิวสบูแล้วก็อีกสองซองครับ เอาซองแจกก่อนแล้วกัน ซองแจกเขาว่าเรทดีครับ อังกฤษ GK คีติง คีติง อังกฤษ CM ดิวสบูลินฮอ ดิวสบูลี่ฮอ วัว วัว น้องจิ๋ม United States wherever
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า